คุณพร้อมที่จะหยุดคิดแบบเส้นตรง แล้วเริ่มต้นสร้างสรรค์สิ่งใหม่ โดยใช้ความรู้ที่คุณมีอยู่แล้ว หรือยังคะ มาร่วมกันสำรวจว่าทำไมการเชื่อมโยงสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกัน ถึงเป็นกุญแจสำคัญ สู่การเป็นนักนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เพราะชีวิตคือชีวิตอีกครั้งนะครับ ผมพีทครับ
และแพมค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงปรัชญาที่ทรงพลังมาก ๆ ที่อยู่เบื้องหลังนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกเลยนะคะ นั่นก็คือ Connect the Unconnected หรือการเชื่อมโยงสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกันค่ะ
โอ้โห แพมฟังแล้วน่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะส่วนใหญ่เราก็คิดแบบเส้นตรง หรือคิดในกรอบที่เราคุ้นเคยเท่านั้นนะฮะ แล้วการเชื่อมโยงสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกันนี่มันคืออะไรครับ
Connect the Unconnected คือปรัชญาที่ชวนให้เราปลดปล่อยตัวเองจากการคิดแบบเส้นตรงค่ะพีท แล้วฝึกฝนการมองเห็นความสัมพันธ์ที่ซ่อนอยู่ระหว่างแนวคิด ข้อมูล หรือสาขาความรู้ที่ดูเหมือนจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงค่ะ นี่คือหัวใจสำคัญของความคิดสร้างสรรค์และการแก้ปัญหาแบบ lateral thinking เลยค่ะ
อืม เหมือนเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะฮะ แล้วทำไมการเชื่อมโยงสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกันถึงสำคัญครับแพม
ข้อแรกเลยคือช่วยสร้างนวัตกรรมที่พลิกโฉมหรือ disruptive innovation ค่ะพีท นวัตกรรมส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากการพัฒนาสิ่งเดิมให้ดีขึ้น แต่เกิดจากการนำสิ่งที่มีอยู่แล้วในสองวงการที่แตกต่างกันมาเชื่อมโยงกัน อย่างเช่น การรวมกันของโทรศัพท์และคอมพิวเตอร์นำไปสู่สมาร์ทโฟนค่ะ
จริงครับ ถ้าไม่มีใครคิดเชื่อมสองสิ่งนี้เข้าด้วยกัน เราก็คงไม่มีสมาร์ทโฟนใช้ในวันนี้ แล้วข้อสองล่ะครับ
ข้อ สอง คือ ช่วยแก้ปัญหาที่ไร้ทางออกค่ะ เมื่อปัญหาถูกมองจากมุมมองเดิมๆ จนหาทางออกไม่ได้ การนำหลักการจากสาขาอื่นมาประยุกต์ใช้ จะช่วยทำลายกรอบความคิดและเปิดเผยทางออกใหม่ค่ะ
โอ้โห เหมือนเป็นการมองปัญหาด้วยมุมที่แตกต่างไปจากเดิมเลยนะ และข้อสามล่ะครับ
ข้อ สาม คือช่วยเพิ่มมุมมองที่กว้างขึ้นค่ะ การเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ ช่วยให้เรามองเห็นภาพรวม และเข้าใจว่าทุกสิ่งในโลกนี้มีความสัมพันธ์กันอย่างไร นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ และสร้างโอกาสทางธุรกิจใหม่ด้วยค่ะ
ฟังดูแล้วมีประโยชน์มาก ๆ เลยนะครับ แล้วแพมมี ห้า วิธีฝึกฝนการ Connect the Unconnected มาแนะนำไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ การฝึกฝนทักษะนี้ต้องอาศัยการเปิดใจรับข้อมูลที่หลากหลาย และการตั้งคำถามที่แตกต่างกันค่ะ เริ่มที่ข้อแรกคือ ฝึกตั้งคำถามเชิงเปรียบเทียบค่ะ เมื่อเผชิญกับปัญหา A ให้ถามว่า ปัญหา A มีอะไรที่คล้ายกับปัญหาในวงการ B บ้างไหม หรือคนในสาขา X เขามีวิธีแก้ปัญหา Y อย่างไรค่ะ
อืม เหมือนเป็นการหาแนวคิดจากวงการอื่นมาประยุกต์ใช้ใช่ไหมครับ แล้วข้อสองล่ะครับแพม
ข้อ สอง คือใช้เทคนิค random input ค่ะ เลือกคำนำสุ่ม หนึ่งคำ หรือรูปภาพสุ่ม หนึ่ง รูป ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับปัญหาของคุณเลย แล้วลองเชื่อมโยงคำนั้นเข้ากับปัญหาของคุณอย่างมีเหตุผลค่ะ
อันนี้ดีเลยครับทำให้สมองเราคิดนอกกรอบ แล้วตัวอย่างล่ะครับ
อย่างเช่น ปัญหาคือการเพิ่มยอดขายของร้านกาแฟ คำสุ่มคือ รองเท้าผ้าใบ การเชื่อมโยงคือ รองเท้าผ้าใบ ถึง ความสบาย ไอเดียคือทำอย่างไรให้ร้านกาแฟเราเป็นที่ที่ลูกค้าอยากอยู่สบายเหมือนใส่รองเท้าผ้าใบค่ะ ก็เพิ่มโซฟา ปรับแสง ให้ลูกค้ามาทำงานได้นานขึ้นค่ะ
โอ้โห เป็นไอเดียที่แปลกใหม่มากเลยนะ แล้วข้อสามล่ะครับ
ข้อ สาม คือใช้ mind map ข้ามมิติค่ะ วาด mind map ของปัญหาหลักไว้ตรงกลาง แล้วแตกกิ่งก้านสาขาออกไปเป็นสาขาความรู้หรืออุตสาหกรรมที่แตกต่างกัน เช่น ดนตรี วิทยาศาสตร์ กีฬา แล้วลองนำหลักการจากแต่ละกิ่งมาใช้แก้ปัญหาค่ะ
อันนี้ก็เป็นวิธีคิดที่ชาญฉลาดมากๆเลยนะ แล้วข้อ สี่ล่ะครับ
ข้อ สี่ คือ บริโภคสื่อที่หลากหลาย ไม่อ่านแต่หนังสือหรือบทความในสายงานของคุณเท่านั้น แต่ให้อ่านเรื่องปรัชญา ประวัติศาสตร์ ศิลปะและวิทยาศาสตร์ด้วย เพื่อให้สมองมีคลังข้อมูลที่แตกต่างกันพร้อมสำหรับการเชื่อมโยงค่ะ และสุดท้ายคือ ออกจาก comfort zone และหา connection ที่แตกต่างค่ะ พูดคุยและสร้าง connection จากคนที่มาจากสายงานที่แตกต่างจากคุณอย่างสิ้นเชิงค่ะ
โอ้โห ทั้ง ห้า วิธีนี้คือสุดยอดมาก ๆ เลยนะครับแพม ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกท่านน่าจะได้แนวทางในการ Connect the Unconnected เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ กันแล้วนะครับ
หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะคุณผู้ฟังทุกคน การฝึกฝนการ Connect the Unconnected เนี่ย คือการลงทุนในความสามารถในการสร้างนวัตกรรมของคุณเองค่ะ เพราะนวัตกรรมที่แท้จริง มักจะอยู่ตรงรอยต่อของสิ่งที่ไม่เคยถูกเชื่อมโยงกันมาก่อนค่ะ
สำหรับวันนี้ผมพีท
และแพมค่ะ
ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ